แบตสองลูกใช่
ของยายนุ่นกับแบตสองลูกมันบ่
ลูกเดียวยังไม่เพิ่มอันนี้แบตใหม่นะครับ แอล วี ทัสซัน
เอาเธอจากห้องใหม่กว่านี้
ห้าสิบสอง
โอดักห้อง
ห้าสิบสองโวลต์นะครับ
ห้องหวาน
โอ้ยแม่ขึ้นไม่ได้แม่ตัวใหญ่
นี่มันเป็นอันนั้นมันเป็นสี่สิบแปดนะนี่เป็นห้าสิบสองจุดสองนะ
เล่นเลย
ถูกฝั่งหรือเปล่าวะ
เอาหมดเร็ว
แอล วี รุ่นใหม่จอทัชสกรีน
โอ้ยบวมแล้ว
ถูกฝั่งมั้ง ว้าวเนี่ยครับ
อุ้ยโนโน
ยังไม่โยนไม่โยนไม่โยนใส่นะ
สิบเอ็ด ดูดิได้ดูแบตลูกใหม่อ่ะ นี่ฮะ <coughs>
ป้าลูกใหญ่
ยี่ห้อดังครับ
ลูกใหญ่กว่านี้
ลูกใหญ่กว่านั้นอีกนะ อันนี้มีเอ้ยนี่มันมีฐานตั้งด้วยนะบอย เราจะบังแขนผนังก็ได้นะ อันนี้เป็น ไอ วี ทัตตันครับ แบตเตอรี่ ห้าสิบเอ็ดจุดสอง โวลต์ ร้อยแอมป์
ใหญ่สั่งเลย
ไอสองกิโลวัตต์ที่ท่อนเร็ว
เมื่อนะเอา
หน้าจอเป็นทัชสกรีนนะ
มา
<coughs> มีอะไรมาบ้าง มีคู่มือ
เอาก้อน
คู่มือ มีคู่มือ มีเพจ
อาลีรอนมันสีดี
มีสายแลน
เอาตัวเรือ
มีพุก มีสายแบตเตอรี่นะครับ เส้นใหญ่นะครับ
เอาบ่เอาตัว
มีพุก
ตัวมากินบ่จอย เด็กไหมเด็กกินข้าวหรือเจ๊กินข้าวหรือยัง
รุ่นใหม่ มันคนละสายเลยนี่หว่าอันนั้นอ่ะ
มา
โอเค
สวยละ
นี่เรามีตู้มาติดตั้งครับระบบ
เอาค่ะให้จอยก่อนไปมุ้งกันให้จอยก่อนเร็ว
ตัว
ขอบคุณค่ะ
คู่กับ Lux Power
หวา
<coughs> มีตัว Lux Power หนึ่งสองสองตัวนะครับ
โอ้ย
บัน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 
เด็กๆกำลังวุ่น ตัวนี้ถ้าเป็นตัวเดิมจะเป็น สี่สิบแปด โวลต์นะครับ นี่ สี่สิบแปด นะครับ สองตัว
อ้าวไอ้อ้วนเอาออก
ขนานกัน
มันคุยได้เลย มันคุยได้อยู่
นี่ชุดที่ทำนะ เดี๋ยวนี่ชุดเซตซิงเซตซิมระบบ
กินกัน
โอ้แน่นมาก
ไม่ทำ
เอาบ้าน
คนเต็ม เราต้อง
เดี๋ยวเราจะเปิด บอยเปิดไอ้นี่
เปิดร้าน
เชิญไปประกอบบ้านไป
มาเร็วมาประกอบบ้านช่วยแม่หน่อยเร็วเนี่ย
ว้าว
ไปประกอบบ้าน
นี่เปิด
เลย
Lux Power ครับ
สามคนเต็มแล้วเนี่ยเลยเข้าบ้านดีกว่านี่มา
ไปไป
ลิง
<laughs> เด็กๆวุ่นวายนะครับ สไลเดอร์
สมพ่อเนี่ยหลงบอกว่าดูเรื่องอะไรเรา
Power หก เค
โอ้ย
เอามันมีแถมไหม
หลบก่อนนะคะหลบก่อนนะคะ
ล็อกก่อนลูก
คนสวย
โอ้ยมีกิ๊บด้วยเนาะ โอ้ยโอ้ยอเลสระวังมันโดนน้องน่ะลูก มีกิ๊บแบ่งพี่ไหมเนี่ย
พี่ติดแล้วเนี่ย
เอ็ม
ไป
Power Tech
อเลส
<coughs> นี่ฮะ
ไม่ได้ปองไป
เดี๋ยวเราจะเสร็จติดตั้งนะครับ นี่มี คู่มือแล้วก็พุกนะครับ
พี่อยู่ใต้ลูก
นี่ครับ
เอามาแม่นะ
Lux Power
จ้า
หก เค รุ่นท็อปนะฮะ
นี่ใครจะมาประกอบบ้านแล้ว
โอเค อันนี้ หกเค นะครับ ขนานกันได้ถึงประมาณ สิบ
เอ็ดปวก
สิบสอง ตัวเนาะ
เอาไว้ให้หนู
อ่า เหลือเกินนั้นนะครับ รุ่นใหม่ๆมันจะ
หนูแม่แซ่บพูดแม่
ใช้ หก เค ถ้าอยากได้ สิบสอง ก็ขนานกัน
หนูมาสบางแล้วหนูว่าจะแกงมาก
<coughs> ขนานกัน
เสาสินะ
สอง ตัวก็ได้นะครับ หรือว่าจะทำเป็นสามเฟสก็ได้นะครับ ตอนนี้
รักกัน
อันนี้ก็
อย่าแย่งกันนะคะอย่าแย่ง
รอติดตั้ง นี่ก็จะเป็นตู้ ตู้โหลดนะครับ เด็กๆวุ่นหน่อยนะฮะ
ว้าว
เบาๆเบาๆ
อ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะคะอย่าเพิ่งนะค
รอติดเซตครับ
ระวังคนเหนื่อยเป็นอย่าง
ะเดี๋ยวเย็นๆเนี่ย
เป็นสาย
เข้ามาแหย่ดากกันไหมเนี่ย เอากัน
system สวยๆนะครับ โอ้โห รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ครับ มันมี
บอก
มีฐานตรงนี้ด้วยนะครับ มีขาตั้งด้วยนะครับ วางพื้นก็ได้นะ มีขาตั้ง มันจะเป็นรุ่นใหม่นะ ห้าสิบสองโวลต์นะครับ
โอ้ย อ่ะตุลา
มีประกันเรียบร้อยนะครับ
เออมันเป็น
อ่ะรอคุณแม่ก่อนยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จขอหน่อยค่ะ
เดี๋ยวตู้นี้เรา
หน่อย
เดี๋ยวบอยตั้งไอ้ตู้นี้ขึ้นหน่อย
ไม่ไม่ว่าใครจะ
จะดูข้างในนะ
ขอโทษนะคะ
เอาไปค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวแม่
เปิดไอ้ตั้งหน้ามันออก
เอาไปหยิบมาเลยอีกอันหนึ่งอ่ะ
รอติดตั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะทำไวริ่งเพิ่ม System เอ ที เอส นะครับ
เดี๋ยวแม่
อันนี้เป็นชุดนอนนาเดี๋ยวเอาไปทำเพิ่มนะฮะ โอเค อันนี้เป็น นี่สำหรับชุดนอนนา นี่ก็อุปกรณ์ซุปพวก ต่ำตัดนะครับ
โอเค
นี่เรามีแบบวงจร เอ ที เอส นะครับ อันนี้ก็คือตู้ control เขาก็จะมีหลอดไฟ
เอามาไว้นี่ก่อนนะ
เอามาไว้ตรงนี้
ส้มเขียวเหลืองนะครับ โอเค นี่ตู้ไซส์เบอร์สี่นะครับ ดูข้างในนะครับ เดี๋ยว มีอะไรบ้าง มีป้องกันฟ้าผ่า เบเกอร์ เอ ซี เบเกอร์ ดี ซี ชิโนทัมเมอร์ โซนอฟ นะครับ
แบตจักโตสามโตเลยบ่น่ะ
แบตสอง
มี
แบตสองมิเตอร์หนึ่ง
เบเกอร์นะครับ มี magnetic นะครับ ดูเราใช้เป็น มิซูบิชินะครับ มิซูบิชิ
อุโมงค์
โอเค อันนี้ magnetic เพื่อไม่ทน เอส ที ห้าสิบ นะครับ
เปิดผ้าขึ้นมันจะชนกัน
เป็น terminal ก่อนแล้วกัน
ถ้าเพิ่นไหนเฮ็ดเลยบ่อยกันอันนี้เลยนะ
สว่าง
มันอยู่ในสว่างนี่แหละ
อืม
ครับลูก
ดูสายครับเรา
จะเข้าได้ไงเนี่ยมันก็หลายนะ
จำเข้าหัวอย่างดีนะครับ
สามคนก็เต็มแล้วค่ะ
อืม ข้างล่างครับ เดี๋ยวรอประกอบ
เอา
อาลีเดี๋ยวรออาลีก่อนแล้วมัน
เดี๋ยวลูกค้ามาจะ set up นะครับ <laughs> เร็วๆนี้นะครับ ช่วงวันหยุดนะ ช่วงวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์ก็มีเวลาก็จะมาทำให้
ปิดพัดลม
แม่เข้ามาไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกแป๊บนึง
set up ตัวใหม่นะ terminal นะครับ
เอานี่ออกก่อนขานี่ขานี่ขานี่มันงอ
มีรีเลย์ด้วยนะ เห็นไหมครับ รีเลย์เห็นไหมนี่คือรีเลย์นะ
โอ้ยอย่าโยนลงไปอย่าวางลง
แอล วาย สอง เอ็น สองตัวนะครับ ฝั่งนี้ก็ แอล วาย สอง เอ็น นะ ขวามือนะครับ interlock นะครับ ตัว เอ ที เอส สลับ
เดี๋ยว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 ขานี่มัน
นี่ดู busbar
นักเลง
นะครับ
เธอนักเลงเธอเป็นนักเลง
ต้องแน่นๆดีๆนะครับ นี่ terminal แบตเตอรี่นะครับ แบบเราอยู่ข้างล่างนะครับ
อย่าซุกแย่งนะ
เรียน
โอเค <coughs> เดี๋ยวรอประกอบนะครับ
เรียนบริหารเรียนอย่างเรียนบัญชี
นี่เครื่องมือช่างเราเต็มเลยครับ นี่ครับ พร้อมนะครับ
โอกาสตลาดต้องเป็นพนักงานขายได้นี่ เราต้อง present งานเด้ลูกค้าจีบ้านนี่นอกบ่อย
บัญชีกับเรียน
มันเรียนเหมือนในเกี่ยวกับการจัดการ
เออ
นี่สาย พี วี เอฟ นะครับ รอไว้เดินสายโซลาร์เซลล์นะครับนี่มีกล่องเครื่องมือมีสาย
ว่าท่านเหนื่อยดอก
wiring
สามตัว ผ่านบ้านเลย
โอเค
ก็มีเลนอยู่เด้เดี๋ยวจักหน่อยปุละลื้อของอุปกรณ์
นี่ system โดยรวมตรงนู้นนะครับ
เอ้า โอ้ยแล้วมันเกี่ยวอะไร
อันละอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว
โอเค คลัง
ไปหยิบไปเลย
โอเค รอชมตอนประกอบนะครับ อันนี้ก็
มานี้มานี้
แกะกล่องมาใหม่ เอาของมา รอติดตั้งนะครับ มีแบตตัวใหม่ด้วยนะฮะ
นี่หัวโจกนี่
เออ
ไอ้เรื่อง
ใครเป็นหัวโจก
ไปสู่อย่างก็เอาได้ก็รู้เรื่องดอก
ใครเป็นหัวโจก อ่า เด็กๆกำลังเล่นกันนะ ว้าว
เอาไปปล่อยเอาไปปล่อย
เอ้ยว้าว
เอาไปปล่อยไว้ห้าเบอร์แลนด์เด้อฉันจะไปทำคิวเด้อพวกเรียก
อ่า มุดเข้าไป มุดเข้าไป
นี่พี่จอยรับเลี้ยง เออ
รับจบ
เออพี่จอยต้องรับเลี้ยงเพราะว่า เพราะว่าให้พี่จอยเป็นพี่เลี้ยง
โอเค บายบายครับ
อาจารย์เท่าไหร่สามคน
สนใจ ติดโซลาร์เซลล์ก็ทักทายมาได้นะครับ โอเค system นะครับ
มูอาจ้าเนาะเอาคนละสองใช่ไหมพี่อันแม่ คนเบียมหัวเลยน้องนี่ดื้อมาก
มาดูชุดนู้นนะครับ เต็มผนังนะครับ โอเค บายบายครับ สนใจยังไงก็ติดต่อมาได้ครับ
คือแบบว่า อาชากับผู้สาวมันบอกแล้วก็
เดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับ
สองมันบอก